นะครับอัปเกรดสุดท้ายของวันนะมีดบวกก๊อกนะ all in นะครับคูณ สอง นะครับ รับไปเลย Karambit Tiger Tooth Factory New ครับ กดแล้วครับ คูณ สอง ครับ ได้ถือ Karambit ครับ สี่สิบหกจุดเก้าห้าห้าเปอร์เซ็นต์ครับ คูณ สอง คูณ สอง ไปอีก Karambit กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง cs2 นะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องอีเวนต์ใหม่กันนี่เลย Creativity Time กันนะครับ เดือดมากนะ เออ มีแบบบีโมด้วยนะ <laughs> เป็น Adventure Time นี่มีกล่องใหม่ทั้ง ห้ากล่องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาไล่เปิดกันหมดเลยนะ แต่ก่อนเข้าวิดีโอ วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย skin.club นะครับผม skin.club เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin cs2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก Battle มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย แลก skin เข้าเว็บได้เปิดกล่องทันที ไม่ต้องรอ delay เริ่มใช้เว็บ skin.club ด้วยโค้ด N X Z ศูนย์ หนึ่ง หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อีเวนต์ใหม่นะเจิมเลยดีกว่า นี่กล่องแรกครับ กล่อง Slime Time นะ Slime Time นะมี See You Later พี สองห้าศูนย์ กับ In Living Color นะครับ เดือดมาก ตอนนี้ปืนแดงนี่เดือดจัดเพราะว่า ห้า ปืนแดงแลกหนึ่งทองนะครับ เราลงคลิปไปแล้วนะ ใครว่างๆก็ไปตามดูกันได้นะ ก็ปืนแดงก็น่าได้น่าโดนจริงๆนะตอนนี้นะ ทุกปืนแล้วนะครับ ไม่มีปืนไหนแบบเออเอาปืนแดงมาทำอะไรนะเออก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้อันนี้ไม่ดีเลยครับอีสัตว์ได้ชามครับ เกลือล้วนๆครับ แล้วก็ได้กูนะอีกสักรอบแล้วกันนะเฮ้ยเมื่อกี้ก็กำไรอยู่นี่หว่ากำไรนิดนึงนะครับ มา Slime Time ครับ ซัดกันอีกรอบดีกว่านะครับ ดอกนี้ครับ แล้วโอ้โห ชามล้วนๆ ไอ้เหี้ยไม่มีอย่างอื่นผสม เกลือครับ Candy Blade ครับ สี่จุดสี่ห้า ครับ มีโอกาสได้โอ้โห Navaja Knife Doppler Ruby นะครับ เหลือราคา สี่ร้อย เหรียญนะ ไม่รู้ตอนนี้ <laughs> ราคาจะลงอีกหรือเปล่า มีดนี่ราคาลงยับยับเลยเหมือนกัน ซัดกล่องใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ เอาสัก ห้ากล่องเหมือนกันครับ Candy Blade ครับ Bowie ได้ไหม Bowie Marble Fade อย่างเงี้ย Bowie โบ โบ ทำไมมันเหมือนกล่องที่แล้วเลยวะไอ้สัสแต่ว่าได้ Smoking Cube นะครับ เออ เอ็ม พี เจ็ด อันนี้มันคอลเลกชันใหม่นี่ ใช่ไหมนี่มันที่มาใน Terminal Genesis นี่ เดือดอยู่นะเนี่ย เอาเรื่องนะ อีกสักรอบแล้วกัน Candy Blade ครับ ซัดเลยนะครับ อีก ห้ากล่องครับ Candy Blade ครับ แล้ว โอ้โห ชาม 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 เดี๋ยวเราจะมาเปิด Heroes Back ต่อกันกล่องที่ สาม แต่ตอนนี้เนี่ย Skin Club มันมีอีเวนต์ใหม่มานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากนี่เลย Join the Competitions นะครับ Custom Case นะ มันคือหลักการเดียวกับกล่องชุมชนก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขากำหนดธีมมานะครับ คนที่จะสร้างกล่องได้เนี่ยมันก็จะมี requirement นะ มันก็จะมีแบบข้อกำหนดในแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ากล่องที่เราสร้างเนี่ยดีแล้วมีคนเปิดเยอะนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลครับ เช่นนี่ครับ Vitality เนี่ยเห็นไหมเออถ้าทำกล่องแล้วแบบคนเปิดเยอะอันดับแรกๆนะครับ ก็จะเนี่ยได้ได้โหรางวัลเต็มไปหมดดูเองแล้วกันอันดับหนึ่งนี่ได้ Butterfly Knife นะ Tiger Tooth นะ เดือดจัดนะครับ มาลองดูกันได้เดี๋ยวผมสร้างให้ดูนะ เล่นด้วยเหมือนกันนะเอ่อเป็นการ collab กับทีม Vitality ใช่ไหม เขาก็จะมีแบบว่าเออให้ใส่ skin สิบถึงสิบสอง ชิ้น ราคากล่องออกมา สิบถึงหนึ่งร้อย ดอลนะ skin ต้องเป็นสีขาวสีดำหรือสีเหลืองนะครับ ก็จะมีกติกาอยู่นะ ถ้าผมกดเข้าร่วมเนี่ยมันก็จะให้ผมสร้างกล่อง มาเขาให้ผมสร้างกล่องใช่ไหม เขาบอกว่าให้กล่องออกมาเป็นสีขาวสีดำสีเหลือง ผมก็จะหาสีเหลืองก่อนเลย ผมใส่นี่เลยบัสคิวบัสคิวนะเสร็จแล้วสีขาวแน่นอนว่า Research Print Stream ครับใส่ไปเลย สีดำผมใส่นี่ด้วยดีกว่า Exoskeleton นี่เสร็จแล้วผมก็ต้องมานั่งใส่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสมมติว่าใส่ให้ Buzzkill มีโอกาสออกประมาณสามเปอร์เซ็นต์นะ Print Stream มีโอกาสออก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ Exoskeleton อาจจะออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับนี่กล่องก็จะราคา สิบสองจุดแปดห้า นะก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้กำไรใช่ไหมเออเสร็จแล้วผมก็กดขั้นตอนถัดไปกล่อง Vitality ใช่ไหมเราก็ต้องเข้าธีมกับเขาหน่อยนะเคสก็ต้องแบบเหลืองๆหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีนะโครงเคสเอาเป็นแบบตอนนี้แล้วกัน skin ที่จะให้โชว์อยู่ตรงหน้าแน่นอนเราต้องเป็น Buzzkill แบบนี้ครับโคตรเท่ Vitality NXZ นี่คนมาเปิดกันได้ราคา สิบสอง เหรียญครับ นี่ผมเข้าร่วมกับอีเวนต์ Vitality แล้วนะ แล้วก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่เอ่อท่านผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมเล่นกันได้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ มาเดี๋ยวเราเปิดกล่องที่เราสร้างเองกันด้วยเลยดีกว่า เจิมคร่าวๆนะ ก็มาร่วมเล่นกันได้นะสำหรับอีเวนต์ใหม่อีเวนต์นี้นะครับนะทุกอันนะสร้างได้หมดเลยนะแต่ละอันมันก็จะมีข้อกำหนดไม่เหมือนกันบางอันก็จะต้องแบบเวลสิบก่อนอะไรเงี้ยแต่ใครที่เวลสิบแล้วก็คือสร้างได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดด้วยนะเออโอ้เปิดไปแล้วห้าครับกล่อง Exoskeleton ครับ <laughs> เออสร้างเองเปิดเองเจ๊งเองเออดีเว้ยกดยืนยันแล้วส่งกล่องนะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ผมก็จะลบกล่องทิ้งไม่ได้นะครับกดดำเนินการต่อไปนะครับส่งกล่องไปแล้วครับอย่างนี้นะฮะก็มาร่วมกันเล่นได้นะครับมี competition มากมายเลยนะตรงนี้เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะสร้างสร้างไว้เหมือนกันนะครับส่งกล่องไปแบบนี้นะครับถ้ากล่องเรามีคนเปิดเยอะแล้วก็ราคาดีนะครับมันก็จะมีหลักการคำนวณแต้มของมันไปนั่งอ่านได้ก็จะมีโอกาสที่จะได้ของรางวัลเต็มไปหมดเลยแต่ละอีเวนต์ก็ไม่เหมือนกันกลับมากับกล่องอีเวนต์ใหม่กันดีกว่านี่เลย Heroes Back นะครับเดือดเดือดนะครับมีโอกาสได้ Karambit Law ครับที่ตอนนี้เหลือห้าร้อยเหรียญนี่เหี้ยกูไม่อยากจะเชื่อมาห้ากล่องครับซัดเลยครับหกสิบห้าดอลครับมา Heroes Back ของเราครับแล้วโอ้โหได้เป็น Solitude ด้วยไอ้เหี้ยราคาสองเหรียญเองเหรอ <laughs> ฟิวเทสห่วยมาก แต่ว่ารวมๆได้มา ยี่สิบสาม เหรียญก็คือขาดทุนนั่นเองนะครับ อีกสักรอบแล้วกันครับ Heroes Back นะครับ Heroes Back ครับ ออกมาได้ Dual Beretta ครับ โอ้โห แล้วก็ Solitude แล้วก็ Gamma Doppler ครับ ได้อยู่นะก๊อกเนี่ย Gamma Doppler นะ ได้มาร้อยเหรียญครับ นี่เลย Dungeon Drop นะครับ สามสิบสามจุดสองสาม เหรียญนะครับ มีโอกาสได้ โอ้โห Bowie Knife Doppler Sapphire นะ Nomad Knife Doppler Sapphire Fact New เฮียจะออกนี่บ้าจัด เราเปิดทีละสามดีกว่านะครับ Dungeon Drop ครับนะซัดไปเลยครับ ขอ Be the Monster ได้ไหม เอ เค แดงๆเนี่ย ตอนนี้อยากได้ปืนแดงเลย เอ้ย แล้วปืนแดงมานะ Point Disarray Neon Rider ครับ แล้วก็ Point Disarray ครับ Neon Rider ตอนนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญครับ น่าจะกำไรนะกล่องสุดท้ายกันบ้างดีกว่าครับ นี่เลยครับ Cosmic Banana ครับ หกสิบแปดจุดสองสาม เหรียญมี Op Dragon Lore ครับ โอ้ my god เออ แต่ก็มีปืนฟ้าเกลือๆด้วยนะครับ ซัดเลยแล้วกันนะครับ Cosmic Banana ครับ หกสิบแปดจุดสองสาม ครับ ออกมาเป็น โอ้โห พี สองพันครับ Fire Elemental ครับแปดสามเหรียญครับกำไรครับ โอ้โห ปืนแดงตอนนี้แม่งของจริงว่ะ ปืนเก่าด้วยนะ ได้เวลาที่คนลอยคอรอคอยแล้วนะครับ กับกองเกลือของเราวันนี้นะครับ ก้อนเดียวกันเลยครับ ดอกแรกครับคูณสองครับ เอาชิงเอาชัยกันก่อน เอฟ โฟร์ เอ โฟร์ ครับ Dragon King ครับ Factory New ครับ เออ แล้วดอกแรกคูณสองไอ้เหี้ย ไม่ติดครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า แล้วกันครับ โอ้โห ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบ เหรียญแล้วครับ เหลือจะเชื่อจริงๆ แต่ว่าคาสติลนะครับ Shadow Dagger ครับ คูณ หนึ่งจุดห้า ครับ ดอกแรกครับ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาแบบนี้ก็ต้องติดครับ คูณ หนึ่งจุดห้า ของเรานะ วันนี้ยังไม่มีคูณ ห้า เลยนะ เรามาคูณ ห้า กันสักหน่อยนะ เป็นธรรมเนียมเรานะครับ เรียกอะดรีนาลีนนะ นี่ Doppler Bayonet Phase หนึ่ง Fact New ครับ คูณ ห้า ครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วคูณ ห้า อย่างนี้ คูณ ห้า โอ้โห เลยครับ โอ้นะเรามาคูณสองกันก่อนดีกว่ากลับมาคูณสองกันดีกว่า นี่รอครับ Minimal Wear Gut Knife ครับ StatTrak นะ สี่สิบสี่จุดสี่สี่สี่เปอร์เซ็นต์ เลขสวยจัดนะ คูณสองแบบนี้ครับ แน่นอนว่าติดครับผม เดือด มาแล้ว Lore Minimal Wear ครับ เอาเรื่องจัด เออ ตีติดก็ต้องตีต่อครับ ผมรวมเลยแล้วกันนะ มีดสองเล่มนะครับ นี่ StatTrak ครับ Autotronic Bayonet ครับ Field Tested ครับ ห้าสิบเก้าจุดห้าสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ คูณ หนึ่งจุดห้า อย่างนี้ก็ชิลๆครับ โอ้โห สบายๆนะ เออ นะครับ อัปเกรดสุดท้ายของวันนะ มีดบวกก๊อกนะ all in นะครับ คูณสองนะครับ รับไปเลย Karambit Tiger Tooth Factory New ครับ เก้าร้อยหกสิบ เหรียญครับ กดแล้วครับ คูณสองครับ ได้ถือ Karambit ครับ สี่สิบหกจุดเก้าห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คูณสอง คูณสอง ไปอีก Karambit Karambit โอ้โห กูโดนบิดครับ ไอสัตว์ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์กล่องใหม่วันนี้นะครับ มันๆเลยนะวันนี้เสียดายนิดเดียวนะครับ นี่ด้วยนะมีอีเวนต์นี้นะอีเวนต์ competition เนี่ยก็มาลองสร้างกล่องประกวดกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเปิดด้วยนะครับ ส่งมาได้นะ ใครสร้างกล่องอะไรก็มามาคุยกันได้อ่ะก็หวังจะชอบกันนะกับคลิปเปิดกล่องแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้แจกนี่เลยครับ Op Ataris นะสีเขียวแบบนี้นะครับลายงูแบบนี้นะครับเท่ๆนะพร้อมสติกเกอร์นะแจกไปเลยนะครับเอ่อเป็น minimal wear นะกระบอกนี้นะครับแจกกันไปเลยกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้เราด้วยนะครับกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ลงมีคอนเทนต์ใหม่แบบนี้มีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับฝาก NXZ ด้วยนะครับฝาก channel นี้ด้วย โอเคขอบคุณมากครับวันนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ